เมรุวัดสังข์มงคลถูกยกย่องให้เป็นเมรุที่สวยที่สุดในโลก มีลวดลายที่ประดับตกแต่งเมรุอย่างวิจิตรงดงามและเหลืองทองอร่ามไปทั้งเมรุ โดยรอบตกแต่งด้วยลายไทย มีประติมากรรมปูนปั้นลอยตัว เทวดาที่นั่งเชิญฉัตรเรียงรายอยู่ตามราวบันไดขึ้นเมรุ องค์เทวดายืนถือพุ่ม หอกและดาบอย่างสง่างาม ตั้งอยู่รอบเมรุทั้งสี่ทิศ ซึ่งทั้งหมดเป็นการออกแบบของหลวงพ่อญา สีลวัณโณ เจ้าอาวาสวัดสังข์มงคล ด้วยงบประมาณการก่อสร้างรวมกว่า 14 ล้านบาทในระยะเวลา 2 ปี นอกจากความสวยงามภายนอกของเมรุแล้ว ภายในประกอบด้วยแท่นตั้งศพพร้อมทั้งลิฟต์เคลื่อนย้าย และอีกจุดไฮไลท์ของเมรุนี้คือ เตาเผาศพที่ปลอดมลพิษ เป็นเตาที่ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าที่ทันสมัย สะดวก ใช้งานง่าย
มีสัญญาณไฟแจ้งเตือนตอนเผา
มีจอแสดงผลตัวเลขดิจิตอล สามารถปรับตั้งค่าความร้อน เวลาได้ตามความต้องการ มีสวิตช์ควบคุมครบทุกฟังก์ชันการใช้งาน พร้อมทั้งมีคำอธิบายปุ่มต่างๆประกอบอยู่ด้วย ภายในห้องเผาไหม้ก่อด้วยอิฐทนไฟ HK30 ทนความร้อนได้ถึง 1,300 องศาเซลเซียส โดยใช้คอนกรีตทนไฟ CAST 13 ทนความร้อน 1,300 องศาเซลเซียส ทำให้ระยะเวลาในการเผาสั้นลง ประหยัดเวลาและลดมลพิษอีกด้วย